ครับสวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ สวัสดีมื้อนี้วันที่มาพ้อพี่พ้อน้องวันที่ ยี่สิบสอง เดือนกุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ ครับเช้านี้มาเบิงนะครับ Power Amp นะครับของ เอฟ เอ นะครับ เอฟ เอ อ่า สี่ Channel นะครับตัวนี้นะครับ เอฟ เอ สี่ Channel เป็นรุ่น ดี โฟร์ เอ็กซ์ ที นะครับเป็นรุ่น อ่าครับ กลางครับเบส channel ละสี่นะครับ เล็กๆแต่จิ๋วแต่แจ๋วนะครับ ตัวนี้ราคามือสองครับตัวนี้ครับราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นหกพันห้าร้อยบาทเอ้ยหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทโทษนะครับหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทนะครับ อ่า สภาพสวยๆนะครับหนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อยบาทนะครับเอาสนใจโทรสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับอยู่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ อ่าเป็นรุ่นใหม่นะครับเป็นรุ่นใหม่ นะครับเบิ่งนะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุดนะครับ สภาพสวยครับ ประกันเหลือ นะครับตัวนี้ประกันเหลือ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับอยู่ร้านพิเนตออดิโอครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด แล้วก็ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่ครับมีสองเบอร์นะครับติดต่อสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับเช้านี้นะครับ เอฟ เอ อีก First Amp Pro นะครับ First Amp Pro นะครับเป็นรุ่น เอฟ บี นะครับ เก้า ดี นะครับเอาตัวนี้แรงพอสมควรนะครับขับเบส channel ละสี่ดอกนะครับขับเบส channel ละสี่บอกเอ่อดอกนะครับแรงนะครับ เทียบเทียบ กับ เก้าศูนย์ศูนย์สอง Pro ตัวนี้แรงกว่านะครับ ไปลองมาแล้วนะครับแรงกว่า นะครับ ตัวนี้เป็นสินค้าใหม่ครับตัวนี้อยู่ที่ สองหมื่น ห้าพัน ห้าร้อย บาทครับตัวนี้แรงแรงจริงครับขับเบส channel ละสี่ นะครับ channel ละสี่นะครับมีเหลืออยู่สองท่านนะครับเป็นสินค้าใหม่นะครับตัวนี้ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับ เอาสนใจโทรสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับอยู่ระพินิจออดิโอนะครับ ศูนย์ เก้า ห้า สอง สอง สี่ หก สี่ เก้า เจ็ด นะครับและ ศูนย์ แปด เจ็ด สี่ สอง หนึ่ง เจ็ด สี่ หก สี่ นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเรเดอร์นะครับสำหรับท่านที่เข้ามาแล้วนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เอามาเทคโนนะครับ เทคโน สามพันหกร้อย นะครับ ที เอ็กซ์ สามพันหกร้อย นะครับ ตัวนี้นะครับ ตัวนี้ขับเบสสบายนะครับ ข้างละ สอง ข้างละสามได้สบายนะครับ ตัวนี้เทคโนนะครับ ราคาไม่แรงนะครับ ราคาอยู่ที่ แปดพันสองร้อย บาทนะครับ สนใจโทรสอบถามได้นะครับอยู่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ หรือว่าจะเป็นเทคโน สองพันสี่ ตัวนี้นะครับ เทคโน สองพันสี่ ขับกลางก็ได้นะครับ ขับเบสก็ดีนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ นะครับ หกพันห้าร้อย บาทนะครับ เทคโน สองพันสี่ นะครับเอาสนใจโทรสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับอยู่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามน้ำเด้อนะครับ เช้านี้นะครับ หรือว่าจะเป็น ตัว ห้าพัน อาร์ เอส นะครับ ห้าพัน อาร์ เอส ตัวนี้นะครับ ราคาบ้านๆนะครับ ราคาอยู่ที่ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้ ห้าพัน อาร์ เอส นะครับ สองหมื่นห้าพัน บาทนะครับ สนใจโทรสอบถามได้นะครับ หรือว่าจะเป็น สามพันหกร้อย อาร์ เอส หนึ่งหมื่นแปดพันห้าร้อย บาทนะครับ หรือว่าจะเป็นตัวฟิวเดียวก็อยู่ที่ หนึ่งหมื่น เจ็ดพัน บาทนะครับ หรือว่าจะเป็นตัว สองพันสี่ ฟิวเดียวนะครับ ตัวนี้ก็อยู่ที่ หมื่นหนึ่งหมื่นสองพันห้าร้อย บาทครับ เอาสนใจโทรสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ สินค้าแรงๆนะครับ ต่อมาก็เป็น ซี เอช เอ็ม ตัวนี้ใหม่ใหม่มากครับ ใหม่จริงๆนะครับ ตัวนี้ ซี เอช เอ็ม ใหม่จริงๆนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาทเองนะครับ ใหม่ล่าสุดใหม่มากครับ ตัวนี้นะครับ สภาพสวยด้วยนะครับ สภาพสวยใหม่ๆนะครับ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ สองหมื่นหกพันห้าร้อย บาท โอ้โห สวยมากครับตัวนี้นะครับ เอานะครับ สนใจโทรสอบถามได้นะครับ หรือว่าจะเป็น เอ็กซ์ นะครับ เอ เก้าพัน ไปเลยนะครับ เอ เก้าพัน สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับช่วงนี้โปรพิเศษนะครับ สองหมื่นห้าพันห้าร้อย บาท มีสองตัวครับสำหรับตัวเอกซาวนะครับ สนใจแวะสอบถามรายละเอียดหรือว่าทดสอบทดลองได้นะครับ ที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยแล้วกันนะครับ สำหรับท่านทุกท่านนะครับ หรือว่าจะเป็น เอ็ม เค Lane นะครับ เอาใหญ่ๆนะครับ ขับเบสด้วยนะครับ เอ็ม เค Lane ตัวนี้นะครับ หนึ่งหมื่นสี่พัน เอ่อ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาทนะครับ แปดพัน ตัวนี้ เอ็ม เค Lane นะครับ เป็นรุ่น รุ่นใหญ่นะครับ หรือว่า ซี เอ็กซ์ สี่พัน ตัวนี้นะครับ อ้าวสนใจโทรสอบถามได้นะครับ ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ตัวนี้ สี่พัน นี่อยู่ที่ หนึ่งหมื่น บาท เอาสนใจโทรสอบถามได้นะครับ ที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ แวะมาเลือกชมได้นะครับ ที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ หรือว่าจะเป็นตู้เบสนะครับ ตู้น็อตซาวนะครับตู้น็อตซาวมีทั้ง บี วี และก็เทอร์โบนะครับ บี วี ใบละ สองพันเจ็ดร้อย บาทนะครับเทอร์โบใบละ สองพันเจ็ดร้อย บาท ไม่รวม Speakon นะครับ ตัวนี้ตู้เปล่านะครับ สนใจก็มาแวะเลือกชมได้นะครับ ที่ร้านพิเนตออดิโอพอมีให้ท่านได้เลือกอยู่นะครับ หรือว่าจะเป็นของ N Audio นะครับ ปากฮอนโหลดนะครับ ตัวนี้ ใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทครับ ขออภัยนะครับ ใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ขอโทษนะครับ จามจาม ใบละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท ปากฮอนโหลดนะครับ อืมปากฮอนโหลด ตัวนี้ใส่หนึ่งคูณหนึ่งนะครับ โทรสอบถามได้นะครับ ที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ เดี๋ยวพาไปชมดอกลำโพงนะครับ ดอกลำโพง ครับ ตู้ วาเทคนะครับ วาเทคยี่สิบเอ็ด นิ้ว และก็ สิบแปด นิ้วนะครับ ยี่สิบเอ็ด นิ้วจัดไปนะครับ ตัวนี้สอง หนึ่งหมื่นสามพันห้าร้อย บาท ตัวนี้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน บาทนะครับ สิบแปด นิ้วนะครับ โทรสอบถามได้นะครับ ที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ เดี๋ยวพาเดินชมดอกลำโพงก่อน อ่า ดอกลำโพงมาแล้วนะครับ ดอกลำโพง อ่าแคปปาโปอันนี้แคปปาโป ตัวนี้นะครับ มีสองดอกนะครับแคปปาโปจัดไปตัวนี้ พัน อ่า แปดร้อยบาทนะครับพันแปดร้อยบาท สนใจโทรสอบถามได้นะครับ ตัวนี้ก็พันแปดร้อยบาทเหมือนกันนะครับ ตัวนี้อ่า โอ้ตัวนี้ขออภัยตัวนี้แคปปาโปตัวนี้อยู่ที่ สองพันห้าร้อย บาท ตัวนี้ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับ สนใจโทรสอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ ที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ ตัวนี้เดลต้านะครับ หนึ่งพันแปดร้อย บาทนะครับเอาสนใจโทรสอบถามได้นะครับ สิบสอง นิ้วนะครับอันนี้มาดู สิบแปด นิ้ว เดิมๆนะครับ ดอก Audio Device นะครับ Audio Device เดิมๆนะครับ ดอกเดิมๆมีทั้งหมด อยู่สี่ดอก อ่ะจับนะ มีอยู่สี่ดอกครับ นี่เลยนะครับ รุ่น แปดร้อย วัตต์นะครับ ดูนะครับ เดิมๆนะครับ สนใจโทรสอบถามได้นะครับ ตัวนี้นะครับ Audio Device ตัวนี้ สองพันสามร้อย บาทนะครับ แวะมาเลือกชมได้นะครับ ที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ หรือว่าจะเป็นตัวนี้นะครับ อยู่ที่ หนึ่งพันเจ็ดร้อย บาทนะครับ พี ซี เอ็ม นะครับ สนใจโทรสอบถามได้นะครับ สอบถามรายละเอียดมาได้นะครับ ที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ พอมีให้ท่านได้เลือกอยู่นะครับ สนใจก็แวะมาเลือกชมได้นะครับสำหรับที่ร้านพิเนตออดิโอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับทุกท่านนะครับที่ เข้ามา รับชมอยู่ขณะนี้ครับ ฝากเหลือกันนะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับ ตู้ อันนี้ เป็นตู้ พี เอส สิบห้า นะครับ พี เอส สิบห้า ของ N Audio นะครับ สวยๆนะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับสำหรับท่านที่ ต้องการนะครับ ตู้ พี เอส นะครับ ตู้เปล่านะครับ หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะครับ ตู้เปล่า สิบสอง นิ้วก็ หนึ่งพันสามร้อย บาทนะครับ สนใจโทรสอบถามได้นะครับ ที่ร้านพิเนตออดิโอนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ไว้แต่เพียงเท่านี้ก่อนนะครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ คลิปนี้สวัสดีครับ